มันกูเกาะจอมปลวกเต้น โอ้โห นี่อีพี่อหลังใหญ่ขนาดนี้ถ้ามึงถูธนูนี่มึงแรมแลมโบ้เลยเนี่ย เฮ้ยเราย่ออะไรวะ โอ้ โอ้ต่างกันราวฟ้ากับเหวโอ้ โอ้ นี่นี่มีตาหามีแววไหม
พี่มีเมียยังอ่ะ
ยังไม่มีหรอกครับ
โอ้ยพี่โอ๊ตกูจำมึงได้
ว่าตกใจนึกว่าหิวหมา
เมาปะเนี่ย
โอ้ย โอ้ โอ้
เบาๆครับน้องครับเออเออโอ้ย
ชนชนดื่มแก้วหนึ่งเพื่อลืมผัวเก่า ดื่มแก้วสองให้เมาแล้วหาผัวใหม่ ดื่มแก้วสามไม่สนว่าเป็นผัวใคร ดื่มแก้วสี่ดีใจได้ผัวเขามาคอ
โอ้ย
พี่น้องครับ ไอ้นุ่นเนี่ยเห็นมันนิ่งๆเนี่ยมันปัดเหมือนกัน
ไอ้บ้าพี่โอ๊ตพี่ไม่รู้อะไรอีนี่มันปัดฝังใน